โอเคครับ เรามาดูตัวอุปกรณ์นะครับ ที่ผมได้สั่งซื้อมาก็คือตัวบอร์ดมันนี้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็มีค่าส่งอยู่ ก็ส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่ รวมแล้วผมซื้อมาประมาณ สองร้อยเจ็ด บาทนะครับ รวมค่าส่งด้วย ราคาสินค้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บอกว่าสินค้าจะส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้สั่งผ่าน Shopee นะครับ ผมไปดูในละเอใน Lazada แล้วมันไม่มีนะครับ ไปดูที่ตัวอุปกรณ์ก่อนครับ อันนี้นะครับ เวลาเราซื้อมานะครับ มันจะเป็นซองพลาสติกนะครับ ที่อยู่ในกล่อง ฉีกซองออกมาแล้วมันจะมีสายต่อเส้นนี้นะครับ ก็คือไฟเลี้ยงบอร์ด แล้วก็ไอ้สายตัวเนี้ยจะเป็นสายสองเส้นนะครับ เส้นละสองนะครับ เส้นละสอง สองเส้นย่อยนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมดสี่เส้นนะพูดง่ายๆนะครับ อ่า แล้วก็จะอีกอันนึงก็จะเป็นเข็มเนี่ยก็คือสายต่อในกรณีที่มันยาวไม่พอนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สายต่อได้ แต่ของของผมผมไม่ได้ใช้นะครับไอ้ตัวเข็มนี้ ผมก็ใช้เส้นสั้นของเขาเส้นเดียว เดี๋ยวลองดูแนวทางการต่อนะครับ ก็คือผมจะมีเส้นเนี้ยนะ เข้าอันนี้ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่เขียนไว้ว่าเดิมนะครับ เดิมต่อที่เมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ย้ายมาเสียบที่นี่นะ แต่เดิมเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยมันคือเส้นที่ ต่อเข้ากับเมนบอร์ด แล้วก็อีกด้านนึงก็จะเป็นตุ่มสวิตช์นะครับ เราก็จะเอาสายเส้นนี้มาต่อ แล้วเราก็เอาสายเส้นสีเขียวของเขาเนี่ย มาต่ออันที่สองนะครับ สักครู่นี้นะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ มันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ขามัน อ่า สายที่เราต่อเนี่ย เราไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าอันไหนมันจะเป็นบวกเป็นลบ เพราะว่าวงจรมันเป็นลักษณะการเดินผ่านนะครับ มันไม่ใช่ไฟ ชุดล่างไฟ แอล อี ดี เนี่ย อ่า มันจะต้องมีขาหนึ่งเป็นบวก ขาสองเป็นลบ ขาสามเป็นบวก ขาสี่เป็นลบ อันนี้ต้องต่อให้ถูก เพราะว่าไม่งั้นแล้วไฟมันเราจะไม่ติดนะครับ แต่ไอชุดบนเนี่ย ต่อสลับกันยังไงก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ไอ้เส้นนี้นะครับ แต่เดิมเนี่ย ต่อที่เมนบอร์ดแล้วย้ายมาเสียบที่นี่ แล้วปลายสายมันเป็นอะไรนะครับ ปลายสายมันเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม อืมนะ แล้วอีอันเขียวเนี่ยก็คือเส้นนี้เสียบเข้านี่ แล้วปลายสายมันคืออะไร ปลายสายก็คือเอาไปเสียบที่เมนบอร์ดนะครับ เอาไปเสียบแทนเส้นเนี้ย ไอ้เส้นที่บอกว่าเดิมย้ายมาเนี่ยนะครับ อืม มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อีเส้นนี้ก็คือ นะ ต่อที่แผง อีกด้านนึงต่อเข้าเมนบอร์ดนะครับ เส้นนี้คือเส้นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรงงนะครับ เดี๋ยวมันมีคู่มืออยู่ที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่เขาก็จะมีรูปบอกอีกที แต่ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากนี้หรอก หลังจากนั้นเราก็ไปที่ ในซองนะครับ ก็จะมีแผ่นกระดาษที่เป็น คิว อาร์ code ให้เราส่องนะครับ สองอัน อันแรกจะเป็นคู่มือนะครับ อันสองก็เป็นแอปนะครับ ตรงคู่มือเนี่ย หลังจากที่เราเปิดไปแล้วเราก็จะได้ลิงก์ของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มันก็จะมีบอกวิธีการต่ออยู่นะครับ นี่ นะ วิธีการต่อต่อยังไงนะครับ ก็ตามนั้น แต่ถ้าเกิดท่านงงนะครับ ก็ ต่อตามที่ผมบอกนี่นะครับ ต่ออย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนตัว แอล อี ดี เนี่ยผมไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์ของผมผมไม่ได้ให้มันต่อไฟ แอล อี ดี นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ต่อมาต่อแค่สองเส้นนี้เอง กลับไปดูที่ตัวคู่มือนะครับ มันจะมีแอปนะครับ เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็มันจะให้เราใส่ เมลนะครับ แล้วก็ password password เนี่ยเป็น password เข้าแอปนะครับ ไม่ใช่ password เมล ผมใส่เมลไป เช่น abc หนึ่งสองสามสี่ at gmail dot com นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ password password ผมตั้งเป็น abc หนึ่งสองสาม abc หนึ่งสองสาม นะครับสอง สองบรรทัดเหมือนกัน แล้วก็กด register นะครับ มันจะส่งชุดตัวเลขนะครับ ส่งเข้าไปในเมล แล้วก็เอาชุดตัวเลขนั้นนะมา verify เสร็จแล้วก็เราก็จะล็อกอินเข้ามาในตัว ของแอปนะครับ แล้วก็กดตุ่มบวกเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็กด touch นะครับ ตรงนี้ผมวงกลมอยู่เนี่ย เสร็จแล้วมันก็จะสแกนหา Wi-Fi นะครับ เพราะว่าในตัวแผงเนี่ยจะมีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ด้วย ตัว Wi-Fi เนี่ยมันจะรับได้แค่ สองจุดสี่ นะครับ ห้า รับไม่ได้ แล้วเราก็ใส่ password ของบ้านเรานะครับ Wi-Fi บ้านเราชื่อว่าอะไรนะครับ เราก็เลือก เลือกชื่อของ เอส เอส ไอ ดี ของบ้านเราก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ password พอใส่ password ไปแล้วนะครับ มันจะมีสวิตช์ให้กดอยู่นะครับ เป็นสวิตช์ตัวตัวนี้นะครับ อืม ตรงนี้ ให้กดสี่ สี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ พอกดเสร็จแล้ว มันก็จะพาไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ตรงหน้านี้มันจะเขียนว่า custom device name อันนี้ก็ตั้งชื่อได้เลย ของผมตั้งเป็น J นะครับ เป็น J A Y ผมใส่ไป เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในแอปอีกทีนึงนะครับ พอใส่ไปแล้วปุ๊บก็ไม่มีอะไรครับ มันก็จะเป็นหน้าที่ ที่พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมเข้าในแอปให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นตัวแอปนะครับที่ใช้ควบคุมตัวเปิดเครื่องของเรานะครับ ผมคลิกเข้าไป ตัวนี้จะใช้เน็ตผ่านมือถือจาก ผ่านซิมก็ได้หรือผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะโหลดนะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นสีเขียวอย่างเงี้ยแปลว่ามันหาตัวอุปกรณ์เจอนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า Control จะเห็นว่าตัว J เนี่ยผมตั้งไว้ J A Y เนี่ยเป็นชื่อที่ผมตั้งนะครับ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอุปกรณ์ เราจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ ในกรณีเรามีหลายบอร์ดเนี่ยหลายเครื่อง หลังจากที่ เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีตุ่มนะครับ ตุ่ม on ตุ่ม off นะครับ ตุ่ม อ่า restart แล้วก็ตุ่มอะไรนะ force off ก็คือปิดแบบเร่งด่วนนะครับ มีการสามารถตั้งเวลาอะไรได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผมใช้เปิดเครื่องอย่างเดียว แล้วตอน off เนี่ยผมก็ใช้ไม่ได้โดยไม่รู้ว่าทำไมมันใช้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับผมนะครับ เพราะว่าตอนที่ off เนี่ยผมก็จะ จะใช้ตัวโปรแกรม Remote Desktop ของ Google เนี่ยนะครับ เข้าไปทำการปิดเครื่องครับ แล้วเราอยากจะเปิด เครื่องอีกทีนึง เราก็จะกลับมาเปิดตัวโปรแกรมมันอีกทีนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าสะดวกมากนะครับ คือสินค้าชิ้นนี้นะครับ คือแบบผมเฝ้ารอมานานมากนะครับ มันมีอุปกรณ์ที่ทำงานลักษณะนี้คล้ายกับอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ work เหมือนตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำ ครับสรุปส่วนส่งท้ายนะครับก็คือเจ้าบอร์ด พี ซี เอฟ ตัวนี้นะครับที่ใช้สำหรับเปิดปิดเครื่องจากภายนอกบ้านหรือจากระยะไกลนะครับก็เป็นสินค้าที่เหมาะที่จะซื้อใช้นะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆเจ้าอื่นๆนะราคาของชิ้นนี้จะถูกกว่านะครับ จะเห็นได้ว่าสินค้าชิ้นนี้นะครับขายไปแล้วสองชิ้นนะครับ ที่ท่านแรกซื้อไปเนี่ย ก็เจออาการเหมือนผมนะครับไม่สามารถสั่งปิดเครื่องได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกไม่มีปัญหานะครับผมก็ใช้รีโมทในการปิดอยู่แล้วผมต้องการแค่เปิดอย่างเดียวนะ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปรีวิวนะครับเพราะว่าผมเป็นน่าจะเป็นบุคคลที่สองนะครับต่อจากพี่เขาอีกทีหนึ่งสินค้าชิ้นนี้สั่งแล้วอาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องส่งมาจากต่างประเทศนะ แล้วก็ ตัวมันเองเนี่ยก็เหมาะนะครับสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นเหมือนผมนะครับที่จะต้องเปิดปิดเครื่องนะครับจากระยะไกลมันเป็นตัวอุปกรณ์ที่ช่วยลดค่าไฟแต่ก่อนผมจะต้องเปิดเครื่อง standby ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยในกรณีที่ผมมีความจำเป็นที่ต้องนำไฟล์หรือว่านำอะไรมารันที่เครื่องตัวเองแต่เมื่อมีอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็ไม่จำเป็นแล้วครับอยากจะเปิดตอนไหนก็เปิดได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จากช่องผมนะครับสวัสดีครับ